สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC เอ้าอุ้มมา คือบ่เห็นพ่อใหญ่อูด พ่อใหญ่อูดไปป้องใด ฮะ ไปไส
เบิ่งเพิ่นก่อน เพิ่นเฮ็ดหยังนั่น เพิ่นเฮ็ดหยังกันน่ะ เบิ่งก่อนเพิ่นเฮ็ดหยัง เบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยัง โอ้ยเฮ็ดบ้านดิ โอ้
ก้นหลุมแล้วก้นหลุมแล้ว
ยก
มื้อ
คือจริงเหรอวะ ฮะ ยืนยกมือเลย เอายังของก็พร้อมแล้ว
เหยียบไม้เพิ่น เหยียบไม้เพิ่น
โอ้จะมาเหยียบที่เหยียบทางเพิ่นไปเหยียบ เหยียบที่เหยียบทาง
พี่บุญส่งเห็นผู้สาวแล้ว เห็นสาวแล้ว
พอตะมนต์สิเอาดอกไม้ขนาดมาตัว ซื้อเป้าอะไรเดียวบ้านพี่บุญส่ง ติดร่างสร้างสิแปลง เห็นผู้สาวเลย
เห็นสาวแล้ว เห็นสาวแล้ว
เอาเลย
เห็นสาวแล้ว เห็นสาวแล้ว
ผู้บ่าวดมก่อน ผู้บ่าวดมจักหน่อยก่อน
อันนี้กำลังจะปลูกบ้านนะคะ เฮ็ดจักเสาหกเสาติ
หกเสา พ่วงเก็บอยู่
เฮ็ดสูงปานใดนี่
สูงหมดแล้ว น้ำมันท่วมหมดแล้ว
อันเสา 4 เมตร 50
เอาปูนเสาใหม่
เด้นั่นนี่ สูงเติบอยู่ดอก
เนาะ
สูงพอดีแหละ เอาพอดี
กันปลวกได้ปะล่ะ ฮะ ฮะ จบ กูว่าที่จะลงให้สร้างกินนั่น โอ้ย ต้นไม้เสียดายเนาะ ไปหาพี่เบิ่ง
อยากคั่วสาวอยู่พุ่น
คั่วอยู่ติ
อยากจับ อยากจับ จับผู้บ่าวบุญส่ง
เอ้า
อยากเนาะ อยาก เออ ขอแน่ ขอแน่
เดี๋ยวมีเรื่องอีก มีเรื่องหาเรื่องเรื่องอีก แล้วอยู่จังมือแล้วล่ะ ฮะ อาทิตย์นึงล่ะ โอ้ยว่าอาทิตย์ไม่ถึง ก็เดี๋ยวไม่มาตรฐานงาม เกี่ยวกับตัว โอ้ยเพื่อนหลังนี้ก็เดียว มันก็ว่า เดี๋ยวก็จะเบิดเงินก็สิเปียอีก เรือก็
ผู้บ่าวบ่ทันได้อาบน้ำ สาวอาบน้ำดำปีมาแล้ว
เออ ไม่ได้พ่อผมแล้วตั้งสิพ่อเนาะ ครับ ทางหาออกนี้มันหก ผู้บ่าวกินแล้วผู้บ่าว บ่เลาะถึงไปไหนยาง บ่ยาง บ่เลาะ ยางเนาะยากอยู่เนาะ เอามาเป็นกำลังใจให้พี่บุญส่งเด้อ ครับ
ไปเฮา ได้เฮียนสิได้เฮียนอยู่แล้ว
เฮียนอยู่แล้วเฮียนคำไม่พูดแล้วมันนี่ เอามาก่อนเขาเลยนี่ ไม่เหยียบที่
แวะมาทักทายพี่บุญส่งนะคะ ถามข่าวมาเบิ่งเฮียนเพิ่น ยังหาเลาะ ถ้าบ่มีคุณนายมากก็ย่างดีอยู่ ถ้ามีคุณนายมานำแล้วงวกหน้างวกหลัง โอ้ยผายลม คุณนายเฝ้าบ้านละดีแล้ว เอาบ่เจ้าย่างอยู่ข้างล่างคือจังบ่ค่อยวอกแวกวอกแวกปานใด ท่วมหายพออูดแล้ว เป็นสาวแล้ว แนมบ่เห็นแล้ว
หัวมิดเลยเหรอ
มิดเลยเป็นตั้งแต่น้อยๆติ <laughs> ได้หน่อย แนมเห็นอยู่ ปีหนึ่ง 2 ปี 3 ปีขึ้นมา อันนี้ 4-5 ปีมานี่ แนมบ่เห็นเลยเท่านี้ ออกกำลังกายยามมื้อแลง จักหน่อยก็สิรับงานแห่ได้แล้วนี่ นั่งแยง ใส่แยงหั่นตัว แม่นบ่ ฮะ ใส่แยง งานแห่บวช
เออ ผมก็ได้ เก่งแฮงครับ งานมือเนี่ย ต้องคุยกันดีกว่า
ขี่ขึ้นยางเร็วแท้
ไปตามภาษากันเลย
พุ่งจวดๆ เลย
หัดขี่หัดสูงหัดเดินไป
ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ตะเว็นตกดินนะ ข้างหน้า ข้างหน้าก็ออกหาเลาะคือกัน ออกกำลังกายยามมื้อแลง แน่ เตะขวดแล้ว
เหยียบอีก กดแก้วมันก็เตะ
เหยียบแล้ว เหยียบแล้ว เหยียบแล้ว
โอ้ย มันบ่ฮู้หรอกราคาหมูตลาดกล้วย หมูตลาดกล้วย
ผู้บ่าวก็หาเลาะคือกัน นี่หยังล่ะ อยากคั่วเขา โอ้ มือหน่อยคั่วเขาอีก
พี่เลิศ มือหน่อยหาพี่เลิศ
คั่วหน้าคั่วหลังอยู่ติอุ้มมา
โอ้ย ว่าไปไหน
ยันบ่ทันเขา เฝ้าเฝ้า ค่อยไป ค่อยไป
ยัง
หั่น เสียงหยังหั่น
ต้องเฮ็ดแบบกันแดดอีก
หืม
เฮ็ดกันแดดอีก
ธรรมดาเพิ่นก็ก่อสร้างไปเรื่อย ตะเว็นตกดินแล้วพุ้น อาทิตย์ตกดินแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับครอบครัวอุ้มบุญ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ